สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สามถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสมคิดเฉลิมเกียรติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายธีรพงษ์เล่าโจ้นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมสัมมนาเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเขตครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมลองบีชชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายมงคลจอมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สอง จังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการประชุม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรของแต่ละจังหวัดภายในเขต และมีเวทีในการเชื่อมโยงโครงการและวิชาการระหว่างภายในกรมส่งเสริมการเกษตร ตลอดจนวางแผนการปฏิบัติงานวิชาการ ให้สามารถปฏิบัติงานตามนโยบายและพันธกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครั้งนี้ทางศูนย์ได้จัดนิทรรศการและนำเสนอผลการดำเนินงานวิจัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วย วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวทิติมาเอี่ยมชาวเหนือ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านลาด ติดตามผลการใช้สารคาแทบไฮโดรคลอไรด์บวกฟิโนบูคาผสมทรายในอัตราส่วน หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อห้า และ หนึ่งต่อเจ็ด หลังจากโรยบริเวณยอดมะพร้าวและกาบใบมะพร้าว เป็นระยะเวลา สาม เดือน ในแปลงของนายแสวงศิรินันท์หมู่สอง ตำบลหนองกระปุ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี พบว่า ทุกอัตราส่วนที่ทดสอบ เริ่มพบการทำลายของแมลงดำหนามและเพลี้ยแป้งบางส่วน แต่ต้นที่ใช้ทรายละเอียดอย่างเดียวโรยบริเวณยอดและกาบใบมะพร้าว พบจำนวนและการเข้าทำลายของแมลงดำหนามมะพร้าวเป็นจำนวนมาก วันที่ ห้าถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสมคิดเฉลิมเกียรติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายธีรพงษ์เล่าโจ้ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่อง การขับเคลื่อนและทิศทางการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการในอนาคต ณ โรงแรม ที เค Palace and Convention กรุงเทพมหานคร โดยมีนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนามีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนและทิศทางการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวีรธรรมชูใจ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ พร้อมด้วยนายวิชางามยิ่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมเป็นวิทยากรกระบวนการในการถ่ายทอดความรู้เรื่อง การป้องกันและกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน ภายใต้กิจกรรมการฝึกอบรมโครงการเตรียมความพร้อมทหารกองประจำการสู่การเป็นทายาทเกษตรรุ่นใหม่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม ณ มณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ค่ายสุรศรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีทหารกองประจำการที่เป็นบุตรหลานเกษตรกรเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบ ราย วันที่ หกถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวีรพงษ์ ชำมาก นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และนางสาวภัควลิน พัฒนามณีศักดิ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมกับกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี ฝึกอบรมเกษตรกร หลักสูตรการจัดการศัตรูพืชโดยชีววิธี ตามโครงการพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย เพื่อก้าวสู่เกษตรอินทรีย์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ่ายทอดความรู้เรื่องการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานแก่กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนมะพร้าวน้ำหอมจอมประทัด อำเภอวัดเพลง และกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวตำบลดอนคลัง อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี กลุ่มละ ยี่สิบ ราย วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวมาลินีหนูงาม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวนภัสวรรณกระจ่างกุล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ได้ร่วมจัดนิทรรศการในงานวันสาธิตและการใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อย ณ แปลงใหญ่อ้อยโรงงาน ไร่ธนาโชติประสิทธิ์ หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองนกแก้ว อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายอัครภูมิสมแสง เกษตรจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดงาน วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวธิติมาเอี่ยมชาวเหนือ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ พร้อมด้วย นายวิชางามยิ่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จัดส่งแตนเบียนแมลงดำหนามมะพร้าว กิจกรรมส่งเสริมและให้บริการจัดการศัตรูพืชสำคัญในพื้นที่ผลิตสินค้าเกษตรพืชเศรษฐกิจ ผลิตขยายแตนเบียนแมลงดำหนามมะพร้าว เพื่อจัดส่งให้กับสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ ที่มีพื้นที่ระบาดของแมลงดำหนามมะพร้าว ทางศูนย์ได้สนับสนุนแตนเบียนดักแด้แมลงดำหนามมะพร้าวพร้อมปล่อยจำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มัมมี่ และแตนเบียนหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวพร้อมปล่อยจำนวน สองร้อยแปดสิบห้า มัมมี่ เพื่อให้สำนักงานเกษตรอำเภอเขาย้อยนำไปสนับสนุนให้กับเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายต่อไป ต่อจากนั้นร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี และสำนักงานเกษตรอำเภอชะอำ ทำการทดสอบสารคาแพบไฮโดรคลอไรด์บวกฟิโนบูคาบผสมทรายละเอียดในอัตราที่แตกต่างกันกับมะพร้าวน้ำหอมที่ยังไม่ให้ผลผลิต ณ แปลงมะพร้าวน้ำหอมของนางอารีชาวบูรณะ และนางบุญรวมสว่างอารมณ์ หมู่สาม ตำบลนางยาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวมาลินีหนูงาม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ พร้อมด้วย นางสาวนภัสวรรณกระจ่างกุล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ได้ร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนศูนย์ปฏิบัติการตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร ณ ไม้แก้วดำเนินรีสอร์ท อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี โดยมีนายมงคลจอมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สองจังหวัดราชบุรี ให้เกียรติเป็นประธานรายการเปิดสัมมนา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ศูนย์ปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ ได้ทบทวนบทบาทหน้าที่ปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะในการดำเนินงานร่วมกันของหน่วยงาน จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ตลอดจนการวางแผนและวางแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกันในรูปแบบการเชื่อมโยงและการสร้างเครือข่ายในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวีรธรรมชูใจนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ พร้อมด้วยนายวิชางามยิ่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการลงพื้นที่ติดตามและประเมินผลโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร กิจกรรม ฝึกอบรมพัฒนาเกษตรกรเครือข่าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่ดำเนินการฝึกอบรมประกอบด้วย ตำบลหนองมะค่าโมง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลวังกระแจ ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี และตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี โดยใช้แบบสัมภาษณ์เกษตรกร และการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนผลการดำเนินงานในครัวเรือน และพื้นที่ดำเนินกิจกรรมทางการเกษตร ซึ่งจากการเก็บข้อมูลเกษตรกรส่วนใหญ่ให้การยอมรับและนำความรู้ด้านการอารักขาพืชไปใช้ในการจัดการศัตรูพืชในไร่นาสวนของตนเอง พร้อมกับการขยายผลองค์ความรู้สู่ครอบครัวชุมชนได้เป็นอย่างดี วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายธีรพงษ์เล่าโจ้ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการสู่ความสำเร็จของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน และศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรม ที เค Palace and Convention กรุงเทพมหานคร ได้รับเกียรติจากนายทวีมาศขาวรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน และศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่น มาเป็นแนวทางในการพัฒนาศูนย์ ให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาทราบ และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนระดมความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในอนาคตต่อไป วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวีรธรรมชูใจนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพร้อมด้วย นายวิชางามยิ่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมออกหน่วยบริการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ครั้งที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนบ้านโป่งใหม่ ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายบวรศักดิ์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน และเยี่ยมชมบูธบริการของแต่ละหน่วยงาน ในการนี้ ศูนย์ได้ให้บริการวิชาการด้านการบริหารจัดการศัตรูพืช การสนับสนุนปัจจัยควบคุมศัตรูพืชแก่ประชาชนผู้มาขอใช้บริการจำนวน เก้าสิบ ราย ประกอบด้วย เชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเรียชนิดพร้อมใช้จำนวนอย่างละ ห้าสิบ กิโลกรัม และสารสกัดสะเดาจำนวน ยี่สิบห้า ลิตร เพื่อให้ประชาชนผู้มาขอรับบริการได้นำไปใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชในพื้นที่เกษตรของตนเองต่อไป วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวทิติมาเอี่ยมชาวเหนือนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จัดส่งแตนเบียนแมลงดำหนามมะพร้าว โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร กิจกรรมส่งเสริมและให้บริการการจัดการศัตรูพืชสำคัญในพื้นที่ผลิตสินค้าเกษตร พืชเศรษฐกิจ ผลิตขยายแตนเบียนแมลงดำหนามมะพร้าว เพื่อจัดส่งให้กับสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ ที่มีพื้นที่ระบาดของแมลงดำหนามมะพร้าว ได้สนับสนุนแตนเบียนดักแด้แมลงดำหนามมะพร้าว พร้อมปล่อยจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มัมมี่ เพื่อให้สำนักงานเกษตรอำเภอเขาย้อย ได้นำไปสนับสนุนให้กับเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายต่อไป ต่อจากนั้นได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ร่วมสำรวจการทดสอบสารคาแทบไฮโดรคลอไรด์บวกฟิโนบูคาผสมทรายละเอียด ในอัตราที่แตกต่างกันในมะพร้าวน้ำหอมที่ยังไม่ให้ผลผลิต หลังการใช้สาร เจ็ด วัน พบการตายของแมลงดำหนามมะพร้าวทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย และการตายของด้วงแรดมะพร้าวในต้นที่ทดสอบสาร ณ แปลงมะพร้าวน้ำหอม ตำบลนางยาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายธีรพงษ์เล่าโจ้ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ และนางสาวทิติมาเอี่ยมชาวเหนือ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ลงพื้นที่ติดตามและประเมินผล โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร กิจกรรมฝึกอบรมพัฒนาเกษตรกรเครือข่าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่ดำเนินการฝึกอบรม ณ สหกรณ์การเกษตรท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี โดยใช้แบบสัมภาษณ์เกษตรกร ซึ่งจากการเก็บข้อมูลจากเกษตรกรส่วนใหญ่ให้การยอมรับและนำความรู้ด้านการอารักขาพืช ไปใช้ในการจัดการศัตรูพืชในพืชสวนไร่นาของตนเอง พร้อมการขยายผลองค์ความรู้สู่ครอบครัวชุมชนได้เป็นอย่างดี ต่อจากนั้นร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ร่วมถ่ายทอดความรู้การใช้ชีวภัณฑ์อย่างเหมาะสมในนาข้าว ให้กับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่สหกรณ์นิคมชะอำ ตำบลหนองศาลา อำเภอชะอำ และเยี่ยมเยียนศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลบางครก อำเภอบ้านแหลม พร้อมทั้งสนับสนุนไข่ผีเสื้อข้าวสาร เพื่อนำไปผลิตขยายแตนเบียนบราคอน เพื่อควบคุมหนอนหัวดำมะพร้าวต่อไป วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวีรธรรมชูใจ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ พร้อมด้วยนายวิชางามยิ่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้เรื่อง การป้องกันกำจัดศัตรูข้าว ให้กับเกษตรกรแปลงใหญ่ข้าวจำนวน สอง จุด จุดละ ยี่สิบ คนประกอบด้วย กลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลศิลาลอย อำเภอสามร้อยยอด และกลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลธงชัย อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อให้สมาชิกแปลงใหญ่ข้าวมีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการศัตรูข้าวได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ